สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวสน ลำเพลิน Official มาแล้วครับ ที่เดิมปั๊มปตทเซเว่น ตอนนี้อยู่แยก หัวช้างครับปตทหัวช้างเซเว่นหัวช้างครับผม นี่ฮะเราอยู่ที่เซเว่นหัวช้างนี่ครับผม ขาขึ้นกรุงเทพครับ มาดูคนขี้ดื้อเขากินยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
กินนี่ยังอะไรเนี่ยแม่กับลูก
ข้าวมันไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะกินมาม่าค่ะ
สวัสดีครับ ข้าวมันไก่เออ
พ่อหนูจะไปแม่
<laughs> เพราะว่าเรากันขาดิ
เออ
อืมมา หยุดลง
เอ้ย
ขาเป็นแต่แซ่บว่ะ
จะบดพอหนึ่งขนมปังอีกชุดหนึ่งอ่ะ
หมออ้วนก็อยู่ว่าได้นี่
โอ้เดี๋ยวพี่เบี้ยงก็ได้อีกอะ
แต่หนูเท่าเดิมนะพ่อ
ฮะ
แต่หนูเท่าเดิม
ก็เดี๋ยว
แม่เนี่ยเพิ่นสูงขึ้น
ยืดตัว สูงตามพ่อมันนะ
อืม
ดีแล้วสูงให้พ่อ
<laughs> น้องเหมือนน้องก็ได้แม่ใช่ปะ เหียนเหียน
เดี๋ยวไม่พุ่งเด็กมันยังเด็กน้อยอยู่
<laughs>
<coughs> กินนมเยอะๆแล้วพุ่งจวดทุกคนแหละ กินนมงัว นี่ความเงียบเหงาวันดอนตีสองกว่าๆ เติมพลังก่อนเดินทาง
พรุ่งนี้งานเราที่ไหนคะ
บุรีรัมย์หนองหงส์
2 โลกว่าป่ะพ่อ
260 270 กิโลไปแล้วแหละ นี่ไม่ได้ครึ่งเลย
ยังไม่ครึ่งเลย
ครึ่งสี่ วิ่งมาได้แค่40 กิโล ครับ ในความเงียบเหงา การเดินทาง ช่วงนั้นนะแพงยังไม่เคยไปแถวหนองหงส์
ที่ไหนนะพ่อ
อำเภอหนองหงส์
บุรีรัมย์เหรอ ใช่หนูไม่เคยได้ยินเลย
ไปพ่อเดี๋ยวไปที่หมองเลย
นี่เด้อ
ไปเขาไม่เคยได้ไปใส่แล้ว
ไอ้นี้ไอ้ผีแดงเนี่ยไอ้นี่ผีขาวนี่ผีเขียวเด้อ ดูเสื้อแต่ละคนเนี่ยอันนี้เขาเชียร์อะไรนะ แมนยูเหรอ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเหรอ โอ้ไม่เล่นไม่เป็นลักมวย บอลเขา
หนูไม่เล่นหนูเต้นเฉยให้กำลังใจ
อ๋อ
FC ว่าอยู่ ใช่หนูเป็น FC เขา
แมนยูนะ
ลิเวอร์พูล
อ๋อลิเวอร์พูลอ้าวเรา
ไม่ก็ ให้กำลังใจทั้งสอง
ชอบเสื้อสีเหลืองๆ เสื้อสีเหลืองก็สวยดี
อันไหน
แมนยูหรืออะไร
ไม่ สีเหลือง
ไม่รู้อะ แต่มันแพงก็ไม่ซื้อ อันนี้
อันนี้แม่จอยซื้อให้
พระโอ้นางบอกมาตั้งนานแล้ว นางให้ดูก่อนใครอีกรู้จักก่อนเจ้าอีก เข้ามาเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
แม่ไปซื้อให้
เนี่ย แม่ลูกให้กินข้าวอะ ก่อนเดินทางล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยแล้ว
ได้นอนยาว
ก็เดินทางนู่นเลยครับ ประมาณ6 โมงเช้าน่าจะถึงกันนะครับ เพราะมันไกลครับ ยาวๆครับผม
เงียบเหงา
เงียบเหงาดิ ขาขึ้นกรุงเทพไม่เหมือนขาลง ขาลงจากกรุงเทพรถเยอะทุกปั๊มนั่นแหละ
ตอนนี้มันเพิ่งขึ้นเหรอคะ
ขึ้นกรุงเทพสิมันต้องขึ้นไปทางกรุงเทพนู่น อันนี้เรียกสาย24
ยังไม่รู้จัก
เองดิ
เอาเวลาพ่อเองมาเส้นไหนอ่ะไม่พ่อเองไปทางไหนอ่ะ
เส้นหลักค่ะ
เส้นไหนเส้นโคราชเหรอ
แมนค่ะโคราช
ประทายเหรอ
แมน
เออ
แล้วก็เอียงก็คือ อ่า <clears throat> เมืองพล
เออ
ค่ะเส้นหลัก
นี่เป็นเส้นมาอุบล นางกินข้าวมันไก่ครึ่งครึ่งแล้วก็จะกินขนมปังครึ่งหนึ่ง
แล้วก็มีอีก
ร้อนมาก ร้อนจนปวดหัว
ห่อนยี่หลีค่ะอุ้ย หนูจะสร้างหนูสร้างก่อนได้บ่ เนี่ย
กินซะก่อนทำไมฟัง
ของหนู1 บาท
โอ้ยเนาะพี่น้อง กินข้าวเสร็จแล้วก็จะชั่งก็ต้องกินก่อนชั่ง เอาคนน้อยชั่งน้ำหนักเด้อพี่น้อง
มาลูกมาสวนมาลูก
เออ
กินแล้วก็มาสั่งนี่เฮ้ย
เออโอ้ยเนาะ คนน้อย
นี่เพลงอะไรเท่าไหร่ล่ะ
41
ทำรอตลอด
ดูนั่นกินทั้งข้าวกินทั้งขนมปังเลยบ้า
อืมเอา
คักหลาย
ปวดขา
เนี่ยยิ้มก่อนดิเอาลงเลย หนึ่งสองสาม เออ
นั่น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 
น่ะเห็นไหมแม่กับลูกเอา
แซ่บเหรอ แซ่บด้วยพ่อสน
เออ สุดยอด ถ้าเห็นใครทำบ้านเสื้อให้ไอ้นั้น เสื้อสีขาว
เสื้อยูทูบเหรอคะ
เออ
พ่ออัมพล
กี่ตัวทำมา
ยังไม่รู้เลยค่ะ
สีคอปกแต่เป็นสีขาวดิ
เนี่ยค่ะ
สวยๆ
เอาไว้ใส่วันพระอาทิตย์คืนนี้
ไม่เป็นสีขาว
ขอมีกิเลส
มันสีขาวแล้วมันยังไงมันเปื้อนง่ายไง นะเป็นสีแดงไงนะ
ยูทูบเบอร์
สีแดงไงนะ สีแดงหรือสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะไม่เปื้อนเวลาใส่ไปไหนอะ เด็กก็ช่วยชอบเสื้อคอปกแล้วด้วย
แต่ก่อนเขาถามเนาะ ถามว่ายูทูบเบอร์หนูไม่รู้เนาะหนูบ่รู้อาชีพค่ะแต่กี้หนูบ่รู้
อืม
อาชีพยูทูบเบอร์เพิ่นว่า
ยูทูบเบอร์
อิหยังมันเป็นดาราติหนูว่า
อืม ก็เหมือนดารานี่แหละ
หนูอ่ะมีความฝันแต่เด็ก
แล้วอย่างดาราเนี่ยอย่างพ่อเนี่ยพ่อไม่ค่อยถ่ายหน้าตัวเองอ่ะเขาก็จะได้ยินแต่เสียงใช่ไหม
อ๋อ
เออเป็นตัวตนของเราเองเราไม่ถ่ายอ่ะ ทีถ่ายบ้าง
ธรรมชาติ
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกสื่อสอกจะช่องอื่น
อ๋อ
แล้วก็จะดำเมียมเขาก็คิดว่าเราพุงออกตัวเตี้ย
ถ้าเกิดว่าเป็นนักแสดงใช่ไหม นักแสดงต้องมีบทแต่ยูทูบเบอร์ธรรมชาติ
อ่า เออ
ชีวิตประจำวัน
จ้า นี่เดี๋ยวยูทูบเบอร์ตัวน้อย เออ
หนูว่า หนูมีไอดอลคือพี่เก๋ไก๋สไลเดอร์
เออ
หนูดูแต่เด็กเลยหนูก็อยากเป็น
เออนี่พี่น้อง หลังเด็กน้อยคนนี้ นี่ครับผม อย่าลืมนะครับฝากคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีสวีดา
หลัง